สวัสดีครับผมแซมมาเจอทีเด็ดอีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถที่ไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับ เป็นตัว Toyota Revo 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา เครื่อง 2.8 ตัว G นะครับ 127 แรงม้า 4x4 นะครับ จะบอกว่าคันนี้เลขไมล์50,000 เท่านั้นนะครับ เลขไมล์50,000 เท่านั้น เลขไมล์แท้ เลขไมล์จริงแน่นอนนะครับผมแซมเช็คในระบบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคันนี้แบตหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด จะออกรถเนี่ยเราเปลี่ยนแบตให้แน่นอนนะครับ เลขไมล์50,000 ปี 18 ราคา 659,000 บาทเท่านั้นนะครับ 659,000 บาท เราจะบอกว่าคันนี้พิเศษตรงยางด้วย เห็นไหมครับ เป็นยางแบบมัดนะครับนี่ไว้ลุย 4x4 โดยเฉพาะเลย นะครับ เป็นยางยี่ห้อของ Maxxis นะครับ Maxxis ตัวมัดตัวนี้ครับผม ยางปี 22 นะครับ เดี๋ยวแซมพาไปดู มาดูห้องเครื่องกันก่อน นะครับ 2,800 ซีซีนะครับ 177 แรงม้าเหมือนเดิม นะ นี่ลังยังไม่ได้ล้างนะครับผมยังไม่ล้างเดิมๆอยู่นะ มาตรวจสอบ ฝากระโปรงหน้าสวยงามนะครับ ตรงแผ่นซับเสียงก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับ ตัวห้องเครื่องก็ยังสวยงามทั้งเดิม นี่แผ่นเพจก็สวยงามนะครับผม มาดูแก้มสติ๊กเกอร์นี่ก็ยังอยู่ครบๆนะ ไหนลองเปิดดู อึ๊บ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆนะ ไฟหน้าฝั่งซ้ายไม่เคยขยับนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว L คมๆอ่ะเดี๋ยวโฟกัสโอเค สติ๊กเกอร์หม้อน้ำอยู่นะครับ ตัว R นี่ก็สวยงามคมๆ นะ ดูเครื่องยนต์ครับ แห้งๆ สวยงามนะครับผม ฝากระโปรงฝั่งขวาไม่ขยับเช่นกัน ปั๊ม toyota ยังอยู่ครบ ปั๊มลมเบรก ABS สวยงามนะครับผม มาสติ๊กเกอร์ฝั่งนี้ฝั่งขวาก็ยังอยู่นะมาลองตรวจสอบดู นี่ครับ สวยงามจริงๆ หน้าเดิมๆเลยคันนี้ 177 แรงม้า 4x4 2,800 ซีซีนะครับ เป็นแบบ 4 ประตูไม่มีหลังคาแครี่บอยนะครับ มาดู 4x4 แท้ๆนะครับ ดูแชสซีกิบๆเลยเห็นไหมครับ นี่ ยังเห็นเลขแชสซีอยู่เลย นี่ครับยางมัด เราให้ตามนี้เลยนะครับผม สัปดาห์ที่ 40 นะครับ 49 ด้วย ยางปี 2022 โอ้โห คุ้มๆครับคันนี้ ไมล์น้อยที่สุดสำหรับกลุ่มนี้นะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวแซมแจ้งทะเบียนก่อนเลยครับ 7 ไก่เรือ 213 นะครับ นี่ตัว G 7 ไก่เรือ 213 นะครับผม มาดูภายในกันนิดหน่อย นี่นิดนึงนะครับผม แซมแจ้งก่อนว่าคันนี้แบตมันหมดนะครับผม แต่ว่าแซมตรวจสอบเลขไมล์ข้างในแล้วเนี่ย เลขไมล์ประมาณ 50,000 นะ นี่ สำเนาเล่มปี 18 177 แรงม้า 2,800 ซีซี นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีด เหมือนเดิมครับ หน้าจอระบบสัมผัส กล้องมองหลัง แอร์ออโต้ นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการเช็คระยะศูนย์ล่าสุด เห็นไหมครับ กันยาปีที่แล้ว 66 นี่ครับ เช็คที่เลขไมล์อีกครั้งหนึ่งคือ 50,000 แสดงว่าเลขไมล์ตอนนี้ไม่เกิน 50,000 แน่นอน หรือว่า 40,000 กว่าๆนะครับผม คันนี้คือเลขไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับสำหรับกลุ่มนี้ 4 ประตูเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับ นี่ เบาะไฟฟ้าด้วย นะครับ push start ครบ แนะนำมากๆครับคันนี้ 659,000 บาท ราคาปรับลดลงมาแล้วนะครับ เกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับ ก็จะมีตำหนิตรงนี้ไม่เรียกว่าตำหนิหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจมันจะมีเหมือนกับ เนี่ยครับไอ ตัวเนี่ย มันจะต่อขึ้นไปในส่วนของตัวหลังคา เดี๋ยวแซมให้ดูนิดนึง เนี่ยครับ มันก็จะมีตรงเนี้ยเราแกะออกให้นะแล้ว เนี่ยครับ ตรงนี้เราลอกออกให้นะครับผมเนี่ยครับนิดเดียวแค่ตรงนี้ นะครับ หลังคาก็สวยงามอยู่นะครับผมแค่นี้เอง นอกนั้น พร้อมหล่อนะครับผมแล้วมีกันชนด้านหน้า อันนี้เราทำสีให้นะนิดเดียว อันนี้ยังตัวถังเดิมๆอยู่นะครับผม สวยจริงๆ คันนี้แนะนำเลยนะครับผม 4x4 659,000 บาทเกียร์ธรรมดานะ ยางก็เอาไปตามนี้เลยจบๆไปนะครับ 659,000 บาท ราคารวมแวตให้เรียบร้อยเลยนะครับผมกทนี้จำไว้เลยนะครับผมดูไว้เลย 7กล213 659,000 บาท นะครับผม ไวแน่นอนครับที่นี่รถสวยๆอย่างนี้นะครับไปไวแน่นอนใครสนใจรีบโทรหาแซมได้เลยนะครับ 0863543692 ครับผม 0863543692 นะครับผม 659,000 บาทจบสดราคานี้เลยนะครับผมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วย นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ